เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับครอบครัวเกษตรพอเพียงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องครอบครัวเกษตรพอเพียงอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดู วิธีเปลี่ยนสายพานกบไฟฟ้านะครับ ซึ่งกบไฟฟ้าตัวนี้ก็อย่างที่เคยทำคลิปไปแล้วนะครับแต่ว่าบังเอิญตรงนี้ไม่แน่ใจว่ามันโดนไม้หรืออะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าเวลาเราถูไปถูมาเนี่ยตรงนี้อาจจะไปโดนไม้ไม่แน่ใจนะฮะ แต่นี้สายพานเนี่ยมันก็เริ่มมีอาการเป็นเส้นเป็นอะไรพวกนี้ออกมาแล้วก็มา มีเสียงดังปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะ ทีนี้ผมก็เลยแกะมาดูนะครับเดี๋ยวดูนะ มันเหมือนมีใยผ้าใยอะไรสักอย่างในตัวสายพานนะฮะ ไม่แน่ใจว่าจะโดนไม้หรืออะไรหรือถูไปหรือเปล่ามีร่องรอยแบบนี้นะมีเส้นแบบนี้แต่ผมตัดออกไปแล้วนะ กลัวมันจะไปฟาดตัวกรอบตัวนี้แตกนะมีรอยเล็กน้อยนะมีรอยอยู่ ก็เลยคิดว่าจะต้องเปลี่ยนนะผมก็เลยสั่งสายพานมา นี่ครับ สายพานตัวใหม่ที่ซื้อมา อันนี้ก็สำคัญนะครับเราต้องวัดนะครับต้องรู้ว่าขนาดมันมีหลายขนาดมากนะครับต้องดูนะเพราะว่าตัวนี้มันไม่เท่ากัน เดี๋ยวจะลองถอดออกมาดูก่อนนะครับ วิธีถอดนะฮะคิดว่าคงไม่ยากผมก็ใช้วิธีการแบบนี้ก็เลยดึงสายพานนี้ขึ้นมาเพราะว่ามันจะมีร่องอยู่เห็นไหมครับมันจะมีร่องนี่ เป็นร่องสำหรับสายพานไปเข้าไปอยู่นะและตัวสายพานก็มีร่องเหมือนกัน มีล็อกเป็นล็อกอยู่นะผมก็ดึงแบบนี้แล้วก็หมุน นี่ฮะ หรือท่านก็จะใช้วิธีการงัดกันมาก็ได้แต่ผมจะใช้มือหรือใช้พวกไขควงอะไรพวกนี้ก็ได้นะฮะ แต่ถ้าเป็นเส้นใหม่ก็ต้องระวังประเดี๋ยวมันสึกได้ ออกมาแล้ว โอเคนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราถอดสายพานออกมาแล้วนะครับเราต้องมา รู้ขนาดก่อนนะครับก่อนที่เราจะสั่งซื้อ ทีนี้หลักการวัดของผมนะครับท่านอื่นวัดยังไงผมไม่แน่ใจนะแต่ผมวัดแบบนี้นะฮะ แต่บังเอิญผมมีตัววัดนี่แบบนี้นะฮะตัววัดเป็นดิจิตอลเป็นวัดขนาดเป็นมิลนะครับ นี่ฮะ วัดประมาณนี้ ตัวนี้ของผมเนี่ยความกว้างของตัวสายพานนะฮะอยู่ที่ประมาณ 9.6 นะครับ นี่ฮะ 9.6 มิล ทีนี้ อันนี้คือเรารู้แล้วว่าความกว้างของตัวสายพานเราเนี่ยประมาณไหนนะฮะแต่มันก็อาจจะ ได้นิดหน่อยนะหมายถึงว่าสักมิลอะไรพวกนี้ได้นะครับไม่เกินนั้นนะถ้าเกินอาจจะ มันจะมาเบียดกับตัวฝาครอบนะแต่ทีนี้ของผมเนี่ย ผมวัดได้ 9.6 มิลนะครับ ทีนี้จะวัดความก็เรียกว่าวง รอบนะวงรอบกี่มิลนะวิธีวัดก็ สำหรับผมนะครับวัดแบบนี้คนอื่นวัดยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ได้เชือกที่ดีๆหน่อยนะตอนนี้หาเชือกไม่ได้นะครับได้เชือกฟางนี่มา ของผมวัดแบบนี้นะคร่าวๆ เราเอาไปตามแต่ว่าเราพยายามไอ้วงกลมเนี่ยอย่าให้เสียรูปนะ นี่วัดแบบนี้ของผมง่ายๆเลย นี่ครับประมาณนี้ มันจบตรงไหนเอาตรงนั้นนะประมาณนี้คร่าวๆไว้ แต่ถ้าจะวัดละเอียดจะยิ่งดีมากทีนี้เราก็เอาไม้บรรทัดหรือไม้ตลับเมตรอะไรมาวัด นะวัดขนาดนี้นะมันก็ออกมาเขาเรียกว่า ตาม อะไรนะตามวงรอบวงนอกเนี่ย ของผมเนี่ยจำได้ว่าอยู่200กว่านะ ประมาณนั้นนะนี่คือคร่าวๆนะครับท่านผู้ชมถ้าจะให้ดีเราต้องวัดให้ละเอียดเลยนะ วัดให้ละเอียดแบบนี้วงนี่วงนอกแล้วก็วงในก็เช่นเดียวกันเราก็ทำคล้ายกันแต่ว่าอยู่ข้างในนะ นี่ประมาณนี้ เชือกต้องหาให้ดีกว่านี้หน่อยเชือกที่มัน เขาเรียกว่าอะไรมันดูแต่นี่วันนี้ไม่มีเชือกที่ เนี่ยวัดวงในก็วัดคร่าวๆแบบนี้เราก็ดึงมาเหมือนกันได้เท่าไหร่ก็มาวัดเนี่ยจากจุดนี้ประมาณนั้นนะครับทีนี้เราก็ไปดูในร้านค้าที่เราจะซื้อถ้าเป็นออนไลน์เราก็ต้องไปดู คุณสมบัติหรือว่ามีขนาดก็บอกอยู่นะฮะ ของผมตัวนี้ ซื้อมาแล้วแต่ไปเป็นของ MAKITA นะ มันมีหลายยี่ห้อนะฮะแล้วก็ราคาบางทีก็ขึ้นอยู่กับ คุณภาพด้วยนะถ้าคุณภาพทั่วๆไปเนี่ยก็อันละ20กว่าบาทนะประมาณนี้10กว่าบาทก็มีนะครับ แต่ตัวนี้70กว่าอันน่าจะเป็นของ MAKITA แต่ว่าแท้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ แต่เดี๋ยวมาลองใส่กันดูนะว่าได้หรือเปล่าเพราะว่าผมก็สั่งซื้อไปตามที่เราวัดได้นะ มาดูนะมาเทียบดูนะ เทียบดูว่าใช่ไหม นี่ก็โอเคนะประมาณนี้ใกล้เคียงนะใกล้เคียงมันไม่เป๊ะทีเดียว แต่ ถ้าเราซื้อผิดมาแบบเยอะเกินนะก็ใส่ไม่ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็มีรุ่นอยู่นะ มีรุ่นบอกนะ รุ่นของเครื่องของเรานะแต่ตัวนี้มันเป็นคนละยี่ห้อกันแต่ผมก็เลยอาศัยวัดเอานะฮะ ก็ได้นะครับ ลืมบอกไปตัวนี้ นี่มันตัวนี้มัน 9.6 มิลเท่าที่เขาบอกมาในที่ร้านบอกมา 10 มิลนะ เดี๋ยวลองดูว่าใส่ได้หรือเปล่านะครับมาดูกัน วิธีใส่นะครับ วิธีใส่ก็คล้ายๆกับถอดนะ ก็ใส่กันไปก่อนแบบนี้ แล้วก็ นี่ฮะ ก็หมุนกดนะเราก็กดอันเนี้ยด้านเนี้ยให้ลงไปแบบนี้ แล้วก็หมุนตามหมุนแบบนี้ เนี่ยหมุนแบบนี้ นะฮะ นี่ หมุนแบบนี้ให้มันลงร่องนะตอนนี้ยังมีเห็นไหมมันยังมีเกยอยู่เนี่ย เห็นไหมครับว่าเราสามารถให้มันลงมาได้อีกร่องหนึ่งได้นะ ก็กดลงไป กดแล้วก็หมุน นี่ ลงมาแล้ว ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันกดลงไปแล้วก็หมุนแต่ระวังมันหนีบมือนะ ถ้าเราไปใช้ของมีคมก็ไม่ดีเดี๋ยวมันทำให้สายของเราเนี่ยสายพานเรานี่เสียหายได้โอเคอันนี้ได้ละเห็นไหม ก็แค่นี้ นี่ เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ ประกอบกลับเข้าไป มีน็อตอยู่2ตัว นี่สันนิษฐานว่าตอนที่เราใส่กบนะไม่แน่ใจว่าไม้ไปโดนหรือเปล่าทำให้ สายพานเนี่ยมันก็เพิ่ง ซื้อมานะ คิดว่าจะมีไม้อะไรไปเบียดหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะใส่กบไปได้ ยังไม่ทันเสร็จเลยนะแผ่นนั้นโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้สายพานใส่เรียบร้อย ก็สามารถใช้งานได้ปกติถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจเรื่องสายพานเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะถ้าเกิดว่าของท่านนะมาตรงกับผมนะครับ ขนาด 9.6 หรือว่า 10 มิลเนี่ยความกว้างนี่ผมจำไม่ได้ <laughs> ความกว้างวงนอกนี่จำไม่ได้แต่ว่า เดี๋ยวผมจะ ใส่รายละเอียดไว้ในใต้คลิปนี้นะครับว่าขนาดเท่าไหร่ยังไงนะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ลองไป คลิกใต้คลิปนี้ดูนะครับจะมีรายละเอียดอยู่ว่าขนาดของสายพานเนี้ย ยี่ห้อMAKITAนะครับว่าขนาดเท่าไหร่ยังไงนะฮะเดี๋ยว ทิ้งลิงก์เอาไว้ท่านผู้ชมสนใจก็ลองไปคลิกดูสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับครอบครัวเกษตรพอเพียงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ